คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด MTRY แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปใหม่มาอีกแล้วครับ ก็คลิปนี้นะครับ เป็นการปรับ balance ครั้งแรกของ Set 12 นะครับ ที่จะมีปรับหลายอย่างมากเลย เราจะได้เล่น meta ใหม่แล้วนะครับ ก็รอดูว่าจะมี comp ใหม่ไหมจะมีอะไรใหม่ๆไหมนะครับ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยครับ เรื่อง System นะครับ Golem Golem โดน nerf นะครับ Golem นี่คือ Golem อะไรวะ Golem ที่แบบมันถือ emblem หรอ หรือว่า Golem อะไรไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าถ้าไม่น่าใช่ creep เพราะว่าถ้าเป็น creep ถ้าเป็นไอตัว Golem ไม่มีปะถ้าเป็นหินก็ใช้คลักน่าเป็น Golem ปกตินะครับ อ่ะดูที่ trait นะครับ trait มีปรับแบบโอ้โหปรับเพียบเลยนะ เริ่มกันที่ Blaster ครับ Blaster ได้ buff มาครับ โอ้โห ได้ buff ทั้ง base damage amp damage amp โอ้ Blaster น่าสนใจครับ ได้ buff มาค่อนข้างเยอะครับ Fairy ก็ได้ buff เหมือนกัน ได้ buff เยอะมากนะครับ มี Cloud Damage เนี่ยก็คือได้ buff มา Armor Healing and Shielding Armor HP Armor Healing from Green Damage แล้วก็ Frost Frost ได้ buff ครับผม โอลาฟจะกลับมาหรือเปล่า รอดู Preserver Preserver เนี่ยควรโดน nerf อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น trait tank มันไม่ใช่ trait tank ด้วยซ้ำมันคือ trait support ที่แบบเอามาใส่แล้วมันก็เก่งเลยนะครับ เก่งทั้งบอร์ดเลยก็โดน nerf ไปนะครับ Healing ลด mana gain ลดนะครับ แล้วก็ Scholar Scholar เนี่ยก็โดน buff นะครับ mana per auto นะครับ4 Scholar ก็โซอี้ดีโลถือว่าได้ buff นะครับแบบนี้ Warrior ได้ buff ครับ damage amp กับ Omnivamp ได้เพิ่มครับ ก็พวกนีร่าพวกอาคาริพวกเกวนนะครับ ก็ได้ buff ขึ้นมา
Amp state. Yeah.
<coughs> ดูกันต่อ ตัว trait small นะครับ ก็แบชชั่นครับแบชชั่นได้ buff นะครับโคโน Time Stop is now affected by CC immunity ก็สามารถกัน CC จากการหยุดเวลาของโคโนได้ใช่ไหมอันนี้ เพราะว่าปกติมันกันไม่ได้ปกติเราใส่ QS ไปโดนหยุดเวลาก็โดนหยุดอยู่ดีนะครับ ก็มัน affect by CC immunity แล้วนะครับ <coughs> ตัว 1 บาทครับ เจส3ดาว 3 ดาวเนาะเจส3ดาวได้ buff นะครับลิเลียได้ buff mana เซราฟีนได้ buff mana ครับโซลกาได้ buff spell damage ตั้งแต่1 2 3 ดาวหมดเลยนะครับ แล้วก็วอลวิกได้ buff นะครับ จากเดิมวอลวิกเนี่ยอ๋อทุกดาวเป็น 50% AD ability damage ก็ตอนนี้ก็เป็น 5 5 5 5 6 5 นะครับ ก็ 3 ดาวจะเก่งมากขึ้นแล้วนะ
Probably the worst and good from what we <coughs> probably the surprise.
2 บาทครับ อาริได้ buff ทั้ง 1 2 3 ดาวเลยนะครับ ทั้ง Spell Damage แล้วก็ Spell True Damage ครับ ก็อาจจะได้เห็นอาริ reroll หรือเปล่าแบบนี้ ส่วนกาลิโอครับ ได้ buff Ability Damage Reduction ครับ ก็ 1 2 3 ดาวเก่งขึ้นหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวหลักของเรานะครับ อย่างคาสดิน โดน nerf ทั้ง 1 2 3 ดาวหมดเลยทั้ง Stacking Damage แล้วก็ Spell Shield นะครับ ก็คืออึดน้อยลง damage ลดลงนะครับตัวนี้ ส่วนคอกมอลคอกมอลก็โดน nerf เหมือนกันนะครับ Spell AD เปอร์เซ็นต์ก็โดน nerf ไปนะครับ1 2 3 ดาวโดน nerf หมดเลย 3 ดาวโดนค่อนข้างหนักนะครับ ก็ อาจจะ ไม่ได้เห็นคอกมอล reroll แล้วหรือเปล่าใน patch หน้านี้นะ Two cost ต่อมาครับก็ <coughs> ชิวาน่านะครับ ชิวาน่าได้ buff นะ ได้ buff Spell Damage นะครับ ก็ ชิวาน่า reroll ดากอน reroll หรือว่าพวก Shapeshifter อะไรนี้ก็อาจจะได้เห็นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว key หลัก point หลักนะครับของเซตนี้เลยที่เป็นปัญหากันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือซินด้านะครับซินด้าเนี่ยโดน nerf spell damage ลงทั้ง 1 2 3 ดาวนะครับ damage เบาลงแน่นอนนะครับ spell splash damage ก็โดน nerf นะ cast time ก็โดนลดลงนะครับ โดน nerf เหมือนกันจาก 0.3 เป็น 1 sec นะครับ แล้วก็ Rift damage จากเดิม 35%เหลือ 30 โดนหนักมาก โดนหนักมากจน ผมแต่ผมยังมองว่ามันน่าจะยังพอเล่นได้ แต่ว่าจะเล่นแบบเอาที่ 1 เอาที่ 2 นี่อาจจะยาก อาจจะเหลือเป็น comp reroll ที่เน้นเอา top 4 นะครับสำหรับซินด้าใน patch หน้า นะ3 บาทครับ คาตาลีน่าได้ buff แล้วเว้ย หู buff เยอะด้วยครับ คาตาลีน่านะครับ buff 1 2 3 ดาวหมดเลยนะครับ โอ้ลด3ดาวจาก 365%เนี่ย เป็น 420% spell damage นะ buff เยอะมากครับ คาตา 3 ดาวผมว่าน่าจะได้กลับมานะครับ เพราะว่าใน PBE เนี่ยมันมีอยู่นะครับ แต่ว่าพอมันเข้าเซิร์ฟจริง ๆ แล้วเนี่ยมันโดน nerf ไปค่อนข้างเยอะจนมันหายไป ก็ใน patch หน้าอาจจะได้เห็นคาตาลีน่ามาปั่นๆนะครับ 3 ดาวนะ วูคองครับ วูคองได้ buff ในส่วนของ 1 ดาว 2 ดาว spell shield เข้ามานะครับ แต่ว่า 3 ดาวยังสเกลเท่าเดิม ก็ทำให้ 1 ดาวกับ 2 ดาวเนี่ยเก่งมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับวูคอง จริงๆตัวมันก็แอบเก่งอยู่แล้วนะ แต่ก็ ถัวๆกับการที่ซินด้าโดน nerf มั้งเพราะว่าตอนนี้วูคองก็เอาไปเล่นกับซินด้านะครับ4 cost ครับ คาม่าครับ skill ของคาม่าจะไม่ heal แล้วนะ ก็น่าจะทำให้ตัวเองตายง่ายขึ้นด้วยนะครับไลท์ครับ spell damage ของ 1 2 ดาวได้ buff นะครับ 1 ดาวเนี่ยได้ buff 5 spell แล้วก็2ดาวจะได้ buff อีก 10 spell damage นะครับไทม์เคนได้ buff เลือดครับ แล้วก็วารัสนะครับวารัสได้ buff ตรง spell channel time ก็คือตอนที่มัน cast อะตอนที่มันแบบมันดึงธนูอะก็คือลดจาก 2.5 วิเป็น 1.5 วิ ก็คือ cast เร็วขึ้น 1 วิเลยนะครับ ก็เห็นผลอยู่นะ ผมว่าวารัสมัน คือที่วารัสเราไม่ค่อยเห็น เพราะว่าวารัสเป็น AD caster ที่มัน cast ช้าไปนิดนึงนะครับ ก็ทีเนี้ยมัน cast เร็วขึ้นแล้ว ก็น่าจะได้เห็นวารัสมากขึ้นใน meta นะ 5 บาทครับไบอาร์ครับไบอาร์ได้ buff damage นะครับ จาก 60 AD เป็น 65 AD ตัวละครได้ประมาณนี้นะครับ ไอเทมครับดีคอโดน nerf นะครับ ก็เป็นไอเทมแบบ top tier นะแต่ว่า nerf จาก healing 5%เหลือ 2.5%หายไปครึ่งเลยเนี่ย ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ decal แบบ Radiant decal แสงนะครับ ก็ max HP เปอร์เซ็นต์จาก 18 เป็น 15%นะครับ Blacksmith Glove base HP ลดลงโมกูเมลโมกูเมลก็จาก HP 200 เหลือ 150 นะครับ Big Gem ก็ Damage Amp ก็ลดลงนะครับ Augment Beggar Can Be Chooser นะครับ จากเดิมได้ Go 4 เป็น 7 Find Your Center Bonus HP ได้ buff นะครับ แล้วก็จะไม่เจอใน 2-1 Item Collector HP per item จาก 10 เป็น 5 นะครับ Keeper ได้เกาะลดลง 1 2 3 1 Cost Champion จาก 3 เป็น 2 นะครับ On the House Remove นะ Restart Mission จากเดิมเนี่ย Number of 2 star 2 cost เนี่ย จาก 2 เป็น 3 นะครับ แล้วก็ Roll Rejuvenation นะครับ ได้ดูดเลือดเพิ่มนะ Go Augment นะครับ Arcane Conduit Remove Avenge the Fallen ก็ได้ buff นะครับ Build Different Now Exclusive with Two Tanky Exclusive with Two Tanky Caramelize Comfort ได้ buff นะครับ Clockwork Accelerator ได้ buff Draconic Mastery Remove เฮ้ย ทำไมมา Remove Augment มังกรผมวะ Endless Hunt Rename to Hunting Frenzy Rework your hunters execute enemy below อ๋ออันนี้ก็คือแบบ rename rework นะครับ Eternal Growth HP Explosive Growth ได้ XP เพิ่ม Fast Forward Attack Speed เพิ่ม Fortune Favor 8-10 Lost Cash Out Nerf 10% 33-4 Lost Cash Out Improve Flexible Bonus MM Every State First T State อันนี้โดนบังนะครับ ต่อมาครับ โอ้โห Augment Augment มีปรับเยอะมากนะนี่ patch นี้เป็น patch ที่ปรับ Augment เยอะมากครับ Higher Education นะ mana ได้ buff นะครับ Attack Speed ได้ buff Item Collector ของอันนี้ก็โดน nerf ที่เป็น Gold Keepers โดน buff นะครับ เอ้ย buff หรือ nerf Shield 2เอ้ย อันนี้มัน nerf ดิ ใส่สีผิดเหรอ มัน 260 มา 240 นะครับ Molten Caramel ก็ได้ buff นะครับ Pilfer nerf นะ Go 4 เป็น 0 นะครับ Practice Partner ครับ Mana Grant ก็ได้ buff Press the Attack Damage 5.5 เหลือ 5 ทำไมมันเป็นสีเขียววะ มันลดลงนะเนี่ย มันได้ damage ลดลงนะ Grow Regeneration ก็ได้ buff นะครับ ดูดเลือดสีทองนะ School Mascot no longer has a death cap at 5 and 7 Spellblade โดน nerf นะครับ ก็ค่อนข้างเห็นด้วยที่ Spellblade โดน nerf ครับเป็น augment ที่แรงมากกับตัว AP นะ Support Golem จะไม่เจอใน 2-1 นะครับ Sweet Tooth nerf เลือดนะ ทีสคาวไม่รู้ครับโดนบัง <laughs> Trade Tracker โดนบังเหมือนกันนะครับ Augment หน้าสุดท้ายแล้วครับ Too Healthy ครับ โดน nerf นะ Vertically Incline ได้ buff นะครับ Damage Amp เพิ่มขึ้น Wishy Wallop อันนี้ก็เป็น Augment ของ Poppy นะครับ ได้ buff ขึ้นมานะ Word the Wet Round Delay จาก 4 เป็น 2 นะครับ Prismatic Augment บ้าง Anger Issue ก็ Augment ที่เป็นกุนซูทุกอันนะครับ ก็ได้ buff ขึ้นมา Assassin's Toolbox Rework นะครับ Now Grant a Polar Call and Infinity Edge Right Away อู้ได้ Infinity Edge ด้วยนะครับเนี่ย แอบน่าสนใจนะ Augment นี้ At what cost ครับ Bonus XP จาก 16 เหลือ 8 หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ Dark Alley Dealing Turn Delay ก็ได้ buff นะครับ Giant and Mighty โดน nerf นะ Immovable Object Bonus Effect จากเดิม 70 เป็น 60 Prismatic Ticket Chance to Proc 50% เหลือ 45%หรอ Prismatic Ticket อ่ะ แล้วก็จะไม่เจอใน stage 42 นะครับ โห จากเดิม 50%มันยังไม่ค่อย proc เลย <laughs> Support Golem 2 ก็จะไม่เจอใน 42 นะครับ What the Forge HP ตรงนี้น่าจะได้ buff นะครับ per Artifact Augment Small นะครับ Bastion Cloud ก็เปลี่ยนจากได้นูนูเป็นเชนนะครับ Buster Cloud เปลี่ยนจากได้ทิสนาเป็นเอสเรียล Scholar Cloud เปลี่ยนจากได้อาริเป็นบาทนะครับ แล้วก็จากได้การ์ดเบเกอร์จะเป็นใจโชจินแทนนะครับ Blossoming Lotus ก็จะไม่เจอใน stage 2-1 แล้วนะ ต่อมาที่ charm ครับ New Charm มี New Charm ด้วย Copycat นะครับ1 โกนะครับ ราคา1 โก stage 2 กับ 3 นะ Get a one star copy of the first enemy unit to die next combat New Charm Iron Cat Spirit นะครับ1 โกได้ stage 4บวกนะครับ Next combat your team gain 30 armor อันนี้ก็เป็น combat charm นะครับ Mystic Spirit นะครับ1 โก stage 4บวก Next combat your team gain 30 MR ก็อันนี้ก็มาคู่กันนะครับ เป็น combat charm ที่จะช่วยเพิ่มAR หรือว่า MR ให้กับทีมเรานะครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะ เป็น combat ที่แบบมาช่วยทีมเราได้ดีมาก ๆ นะครับ Spawn Swarm 4 โก stage 5บวก Next combat your first two front row units spawn a Voidling after death ก็คือตัว front line ของเราพอตายปุ๊บ มันจะเรียกไอตัว Voidling ออกมานะครับ Back Row Star Cost 5 โกเป็น 2 โกนะครับ Desperate Player Remove Enhance Cost จาก 2 บาทเป็น 1 บาทนะครับ Gear Swap Remove Minor Gambit จาก 2 โกเป็น 3 โก for Winning Phantom Emblem Cost จาก 8 โกเหลือ 6 โกนะครับ Chivinate State Offer 3-4 เป็น 2-3 นะครับ ก็เจอได้ไวขึ้นนะครับสำหรับ charm นี้ Summon Dragon จากเดิม 450 เหลือ 405 AD นะครับ The Star จากเดิม cost 5 เหลือ cost 7 กลายเป็น cost 7นะครับ Tinker จาก 1 โกเป็น 0 โก is offer all game all game นี่คือทั้งเกมเหรอ Treasure Party นะครับ cost จาก 8 โกเหลือ 6 โกนะ ก็มีการปรับ charm นะครับ ปรับ balance charm ด้วย มีการใส่ charm ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ Hyper Roll อันนี้ขอไม่พูดถึงแล้วกัน โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ <coughs> ก็ส่วนตัวถ้าให้สรุปง่ายๆ ผมรู้สึกว่า patch เนี้ย ค่อนข้างตรงตามที่ทุกคนหวังแหละว่าแบบมีการ nerf ซินด้า มีการ nerf คาซาดิน แต่ว่ามันยังแอบนิดนึงผมคือโอเคตรงที่เขา buff คาตาลีน่าขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นตัว 3 บาทที่มันควรจะเล่นได้ แต่มันหายไปเลยเพราะว่าโดน nerf หนักมากใน PBE แต่ว่าอันนี้ buff กลับขึ้นมาละ ก็น่าจะได้เห็นแหละนะครับใน patch หน้าคาตาลีน่า reroll เนี่ย แต่มันยังนิดนึงตรงที่ว่าแบบเอสเรียวเวยอะไรเงี้ย ผมว่ามันควร buff ตัวพวกนี้ขึ้นมาอีกนะ แต่ก็อาจจะต้องรอดูไปก่อนว่าเพราะว่าผมมองว่าพวก comp Blaster เงี้ยเขา buff trade มันขึ้นมาเนาะเขา buff ตัว trade Blaster ขึ้นมา เพราะงั้น Blaster อาจจะเล่นได้ก็ได้ โดยที่ยังไม่ต้อง buff เอสเรียวนะครับ แล้วก็อย่างคาตาได้ buff Fairy ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าคาตาได้เห็นแน่ๆนะครับ <coughs> เพราะว่า buff ทั้ง trade Fairy buff ทั้งคาตาเนี่ยคาตา reroll น่าจะได้เห็นแน่ๆใน patch หน้า ส่วนซินด้าเนี่ยน่าจะได้เห็นน้อยลง แต่ผมว่าในบางห้องที่มีคนเล่นซินด้าหนึ่งคน ผมว่าก็ยังได้อยู่นะ เออแบบเล่นเอาแค่top 4อะไรเงี้ยซินด้าผมว่ายังพอไปได้ ก็ส่วนเอสเรียวก็รอดูนะครับว่าพวก comp Blaster จะเก่งแค่ไหนในตอนที่ไม่มีซินด้ากับคาสดินแล้วนะยังไงก็รอดูนะครับ ก็ patch นี้นะครับ 14.16 ก็จะเข้าเซิร์ฟเราน่าจะประมาณวันพุธนะครับ วันพุธส่วนPC ก็จะเข้าช่วงเช้า ส่วน mobile ก็จะเข้าช่วงเย็นเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็รอเล่นกันนะครับ น่าจะเป็น meta ใหม่ที่ดูน่าจะสนุกมากขึ้นนะครับสำหรับเซตนี้ ก็ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆครับ บ๊ายบายครับ